โจทย์หลอกเนี่ยมักจะหลอกตรงคำถามครับ เนื้อหาหรือว่าตัวคอนเทนต์ที่เขาใช้ในการออกข้อสอบเนี่ยมันจะเป็นความจริงเสมอครับ โจทย์ประเภทนี้นะครับเป็นโจทย์ที่เด็กเนี่ยมักจะโดนหลอกครับ ดังนั้นพี่เลยชอบเรียกโจทย์ประเภทนี้ว่าโจทย์หลอกนั่นเองนะครับ ลักษณะของโจทย์นะครับก็คือโจทย์เนี่ยจะให้คำพูดบางอย่างที่ชี้นำให้เราครับหาคำตอบ ดังนั้นในการทำโจทย์เนี่ยจะต้องคิดอย่างรอบคอบ แล้วก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ วิธีที่แนะนำในการจัดการกับโจทย์ประเภทแบบนี้ คือเราไม่ทราบหรอกครับว่าโจทย์แต่ละประเภทเนี่ยมันมาเป็นแบบไหน ให้เราตั้งใจในการอ่านคำถามทุกครั้ง อ่านทุกข้อ อ่านทุกบทความ อ่านทุกคำถามนะครับ อ่านทุกส่วนของข้อมูลที่มีมาให้ โดยส่วนมากเนี่ยครับโจทย์หลอกเนี่ยมักจะหลอกตรงคำถามครับ เนื้อหาหรือว่าตัวคอนเทนต์ที่เขาใช้ในการออกข้อสอบเนี่ยมันจะเป็นความจริงเสมอ ดังนั้นส่วนที่หลอกมักจะเป็นตัวคำถาม ไม่ก็ตัวคำตอบครับ เราจึงควรจะโฟกัสในการอ่านคำถาม และตัว choice ในคำตอบให้ดีๆนั่นเอง ในโจทย์ข้อนี้ครับจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ Data Visualization หมายถึงอะไรล่ะ Data Visualization ก็คือการเอาข้อมูลครับมาเปลี่ยนในรูปแพลตฟอร์มของกราฟนั่นเอง ซึ่งในข้อนี้ครับจะเป็นข้อมูลของกราฟแท่ง หรืออาจจะเรียกสั้นๆนะครับว่า bar graph นั่นเองครับ เอกลักษณ์ของกราฟแท่งนะครับก็ จะมีแกน 2 แกน คือแกนตั้งครับกับแกนนอนนะครับกับแกนนอน ซึ่งถ้าเราดูครับวิเคราะห์โดยภาพรวมของกราฟนี้นะครับก็จะเป็นปริมาณนะครับของน้ำฝนครับที่ตกลงมาครับใน ฤดูใบไม้ผลิกับฤดูร้อน ฤดูใบไม้ผลิกับฤดูร้อนนะครับก็จะอยู่ในช่วงตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงเดือนสิงหาคม อย่าลืมว่าข้อสอบ GED เป็นข้อสอบของอเมริกานะครับ ดังนั้นฤดูกาลก็จะเทียบกับของอเมริกาเสมอ เราจะเห็นว่าจะมีทั้งหมด 6 เดือนนะครับ เพราะว่า 2 ฤดูนี้ รวมกันต้องมี 6 เดือน ในการวัดปริมาณน้ำฝนเนี่ยเราคงไม่สามารถที่จะเอา กระบอกเอาถ้วยหรือเอากระมังมาวัดได้ว่าฝนมันตกเท่าไหร่ วิธีการวัดที่ดีที่สุดก็คือดูว่าระดับน้ำที่ท่วมขึ้นมาจากพื้นดินเนี่ย สูงขึ้นเท่าไหร่ ก็จะใช้เป็นตัวแทนครับของปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมานั่นเองนะครับ ยิ่งระดับน้ำสูงมากก็แปลว่าฝนตกเยอะ ยิ่งระดับน้ำสูงน้อยหน่อยก็แปลว่าฝนตกน้อยนั่นเอง ก็จะพบนะครับว่าระดับความสูงก็จะแตกต่างกันตามภาพดังนี้ โจทย์ในข้อนี้ครับก็ถามว่า 2 เดือนครับที่มีการเพิ่มขึ้นครับของปริมาณน้ำฝนโดยเฉลี่ยมากที่สุด วิธีการน้องก็แค่ดูว่าระหว่างเดือนไหนถึงเดือนไหนที่มีการเพิ่มขึ้นมากที่สุดแค่นั้นเองก็สามารถหาคำตอบได้แล้วนะครับ เราก็มาดูในข้อแรกเลยครับ ข้อแรกนะครับนะเขาบอกว่าระหว่างเดือน มีนาคมนะครับถึงเดือนเมษายนนะครับ พบว่าเพิ่มขึ้นเยอะไหมก็เพิ่มขึ้นเยอะนะครับ เพิ่มขึ้นจาก 50 ครับไปเป็น 100 นะครับ เราก็เขียนว่าบวก 50 นั่นเองครับ เป็นการบอกว่าเพิ่มขึ้น 50 นะครับ ต่อมาครับข้อ B ครับก็คือเดือนเมษายนไปยังเดือนพฤษภาคมนะครับ มันลดลงมาครับจากประมาณ 100 ครับถึงประมาณ 70 นะครับ แสดงว่าหายไป 30 นั่นเอง นะครั ก็ตัดทิ้งได้แล้วเพราะว่าไม่ได้เพิ่มขึ้นนี่นามันลดลงไปนี่นาใช่ไหมครับต่อมาเดือนพฤษภาคมครับอยู่ที่ประมาณ70นะครับอยู่ที่ประมาณ70นะครับในขณะที่เดือนมิถุนายนนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ40ก็ลดลงไปประมาณ30เช่นเดียวกันอันนี้ก็ผิดเช่นเดียวกัน นะครับเพราะว่าโจทย์ต้องการถาม2เดือนที่เพิ่มขึ้นนะครับและสุดท้ายก็เป็นเดือนมิถุนากับกรกฎาคมสังเกตว่าความสูงของกราฟนั้นเท่ากันทั้งคู่เลยแสดงว่าระดับน้ำฝนเท่ากันก็เลยไม่ได้มีการเพิ่มขึ้นหรือลดลงแต่อย่างใดก็แสดงว่า ระดับน้ำที่เพิ่มขึ้นนั้นเป็นศูนย์นั่นเองนะครับก็จะพบว่ามีแค่ข้อเดียวครับที่ระดับน้ำเพิ่มขึ้นและเพิ่มขึ้นเยอะมากที่สุดก็คือเดือนมีนาคมจนไปถึงเดือนเมษายนนั่นเองที่คำถามก็คือแล้วเด็กจะโดนหลอกตรงไหนเด็กจะโดนหลอกตรงนี้ครับเด็กเนี่ยมักจะชอบอ่านคำถามไม่ครบครับมักจะชอบอ่านคำถามโดยดูคำบางคำโดยที่ไม่ได้ดูคำทั้งหมดเด็กจะไปอ่านคำแค่คำเดียวครับคือคำว่า the greatest ครับ the greatest แปลว่ามากที่สุดครับเด็กเมื่ออ่านแค่คำคำนี้เด็กจะเข้าใจไปเองว่าโจทย์ถามว่า2เดือนไหนที่มีระดับน้ำฝนมากที่สุดถ้าเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยครับข้อที่เด็กจะเอามาตอบ แน่นอนครับก็คงจะต้องเป็น2เดือนนี้ก็คือเดือน เมษายนและเดือนพฤษภาคมเพราะ2เดือนนี้ครับเป็น2เดือนที่มีระดับน้ำฝนสูงที่สุดจากทุกๆเดือนที่อยู่ในกราฟนี้ แล้วเด็กก็จะไปตอบข้อ B boy นั่นเองครับ ซึ่งเป็นคำตอบที่ผิดนะครับเพราะว่าโจทย์ไม่ได้ถามว่า2เดือนไหนมากที่สุดแต่เขาถามว่าระหว่างเดือนไหนถึงเดือนไหนที่มีการเพิ่มขึ้นมากที่สุดดังนั้นเป้าหมายของการทำโจทย์ในข้อนี้ครับจึงไม่ได้มีอะไรเลยนะครับเพียงแค่ว่าโจทย์ในข้อนี้ครับเราต้องการ ในการวัดในเรื่องของ การอ่านและก็ความเข้าใจในภาพรวมของโจทย์นั่นเองนะครับโดยปกติแล้วนะครับโจทย์หลอกทุกข้อนะครับมักจะมีตัวหลอกเสมอ ตัวหลอกดังกล่าวครับจะเรียกว่า distractor หรือว่าคำตอบลวงนะครับให้1ข้อเสมอ เรามักจะเจอคำถามประเภทแบบนี้เยอะที่ว่าในบรรดาช้อยทั้งหมด4ช้อยจะมี2ช้อยที่น้องมั่นใจว่าผิดแน่นอนซึ่งแน่นอนครับว่าหลายๆคนก็จะพอทำเป็นแต่มักเจอ2ช้อยที่น้องจะเลือกไม่ค่อยถูกข้อหนึ่งเนี่ยจะดูถูกมากๆอีกข้อหนึ่งก็จะดูถูกพอสมควรแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเลือกข้อไหนวิธีการก็ต้องอ่านโจทย์ให้ดีๆนะครับเพราะว่าโจทย์ประเภทแบบนี้ออกข้อสอบค่อนข้างบ่อยขอบคุณนะครับ